เสียงผมแล้วกรุณา
โอเคค่ะเป็นไงคะวันนี้มารับรางวัลอะไรยังไงบ้าง
รบกวนเชิญด้านในเลยนะครับ
ก่อนอื่นนะคะต้องขอออกตัวก่อนนะคะว่าวันนี้ค่ะการ์ตูนเป็นตัวแทนคุณจิ๊บนะคะซึ่งเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์และก็เป็นเจ้าของแบรนด์ซึ่งวันนี้คุณจิ๊บติดภารกิจนะคะไม่สามารถเดินทางมารับรางวัลได้ค่ะ
มีประมาณเกือบสี่ร้อยท่านนะครับ ที่วันนี้ได้รับการคัดเลือก
วันนี้นะคะก็รู้สึกดีใจมากเลยนะคะที่แบรนด์ของเรานะคะกับ
เข้ารับการมอบรางวัล คุณภาพผลิตภัณฑ์ไทยยอดเยี่ยมแห่งปีนะฮะหรือว่า Thailand Product Award สองพันสิบ
Absolute by Jip ค่ะกับผลิตภัณฑ์ ครีมน้ำผึ้งป่านะคะได้รับรางวัลด้วยนะคะก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
เพราะฉะนั้น
เห็นบอกว่าออกตัวนี่คือสองสัปดาห์นี่คือขายได้เป็นแสนกระปุกเลยใช่ไหมคะ
อีกสักครู่หนึ่งผมจะขออนุญาตเริ่ม
ใช่ค่ะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะก็ได้รับ
การเปิดรายนามผู้ที่ผ่านการคัดเลือก
ความไว้วางใจนะคะกับกลุ่มของฐานลูกค้าเดิมด้วยเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของคุณจิ๊บอะค่ะก็
สุดยอดผลิตภัณฑ์ ของประเทศไทยนะครับจะได้ ทำการเริ่มในพิธีมอบรางวัล
มีมานานแล้วมากกว่าถึงสี่ปีนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความเชื่อมั่นและก็ความมั่นใจของลูกค้าเนี่ยก็คือสิ่งสำคัญค่ะ
เรียนเชิญทุกท่านนะครับ
ตอนนี้คือตลาดเกี่ยวกับพวกผลิตภัณฑ์พวกครีมความสวยความงามอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะของเรานี่คือผลิตภัณฑ์ของเราคือแตกต่างจากตัวอื่นในท้องตลาดยังไงบ้าง
ครีมของเรานะคะตัวนี้ก็จะเป็น บี ซีเครท นะคะคือครีมน้ำผึ้งป่าค่ะจุดเด่นของเราก็คือ
วันนี้นะครับทุกท่านก็
จะทำมาจากธรรมชาติแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เรียกว่าผ่านการ
ไม่มีสารเคมีเจือปนเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อลูกค้านำกลับไปใช้นะคะก็จะมั่นใจได้เลยนะคะว่าไม่มีสารเคมีค่ะ
คัดเลือกจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ในการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยม
ทำไมต้องเป็นน้ำผึ้งป่า
ในสาขาต่างๆด้วยกัน
เพราะว่าตัวของน้ำผึ้งป่าหลายๆคนต้องรู้ดีนะคะว่าน้ำผึ้งเนี่ยคือราชินีนะคะในเรื่องของความสวยความงามเนี่ยคลีโอพัตรานะคะเขาก็ยังใช้น้ำผึ้งเลยนะคะมาในเรื่องของการดูแลรักษาผิวหน้าเพราะฉะนั้นน้ำ
นะแล้วก็ หลังจากที่คณะกรรมการได้ทำการคัดเลือกแล้วนะก็ มีการลึกรายชื่อประกาศรายชื่อออกมานะครับเพื่อที่จะ เข้ารับมอบรางวัล Thailand Product Award สองพันสิบหก
ผึ้งป่าเนี่ยแหละค่ะจะเหมาะกับเรามากๆนะคะ
ในวันนี้นะครับ
พูดได้ว่าก็แบบปลอดภัยจากผลิตภัณฑ์ตัว
ใช่
ซึ่งงานนี้นะครับจัดโดย
นี้เพราะว่ามันทำจาก ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะคือเพราะว่าตัวน้ำผึ้งของเราอะค่ะเราไม่ใช่น้ำผึ้งไม่ใช่ผึ้งเลี้ยงเราเป็นผึ้งธรรมชาติที่เราปล่อยให้เขาเนี่ยไปหาเออ
สภาเครือข่ายสถาบันส่งเสริมพัฒนาธุรกิจ และเศรษฐกิจแห่งประเทศไทยหรือว่าสสส นะครับก็
เกสรดอกไม้ตามธรรมชาติเองไม่ได้ผึ้งเลี้ยงอะค่ะเพราะฉะนั้นก็จะปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
การคัดเลือกสุดยอดผลิตภัณฑ์ของประเทศไทยขึ้นมานะครับ
อันนี้ก็คือช่องทางการจัดจำหน่ายนี่คืออยู่ทางไหนอะไรยังไงบ้าง
เอ่อ
เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
เอ่อเราก็จะขายทาง Instagram นะคะแล้วก็ทาง Facebook ค่ะ
ทีนี้มันมีกระแสว่าเหมือนว่าครีมของเราเป็นครีมเน็ตอะไรอย่างเงี้
ก่อนอื่นเดี๋ยวผม ก่อนที่จะ
อ่
ยมันจะเชื่อ
เข้าสู่
า
ถืออะไรได้ยังไงอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าลูกค้าไม่ค่อยมั่นใจอะไรอย่างเงี้ย
หลักใหญ่ใจความเนื้อหาเนี่ยนะผมขอเชิญทุกท่าน
อ่า ในส่วนของกระแสตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมาแรงเหมือนกันเนาะเพราะว่าครีมในเน็ตเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากแต่ความเชื่อมั่นของการ์ตูนเองนะคะที่จะมีต่อแบรนด์ของเราเนี่ยก็คือคิดว่าเอ่อแบรนด์นะคะผลิตภัณฑ์ครีมทั่วไปเนี่ยที่จะมาวางตามเคาน์เตอร์แบรนด์ได้เนี่ย
เข้าห้องประชุมก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะได้ชี้แจงทำความเข้าใจตรงกันทุกท่านนะครับเพราะว่าวันนี้มี
ใครๆก็มาวางได้ใช่ไหมหรือว่าใครๆก็เอามาขายได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยครีมที่ดีที่มีฐานความเชื่อมั่นของลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ
เจ้าของผลิตภัณฑ์นะครับเจ้าของบริษัทผู้ประกอบการนะครับ
มันก็อยู่ที่จรรยาบรรณของคนของเราด้วยนะคะคืออย่างที่บอกไปครีมเราทำจากธรรมชาติไม่มีสารเคมีเจือปนเมื่อลูกค้าใช้แล้วนะคะก็เกิดกระแสแล้วก็ปากต่อปากอะค่ะเพราะฉะนั้นคือทำให้ลูกค้าไว้วางใจกับผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ
ได้รับการคัดเลือก สี่ร้อยกว่าท่านนะ จำนวนไม่น้อยนะ นะจะขออนุญาตชี้แจงทำความเข้าใจพร้อมกันเลย จะได้
แล้วหลังจากนี้คุณจะมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่ว่าจะ
พูดครั้งเดียวเลย นะเรียนเชิญทุกท่าน
คิดค้นมา
ด้านในก่อนเลยนะครับ
มีมาอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าตอนนี้เราก็กำลังคิดค้นนะคะแล้วก็กำลังหานวัตกรรมนะคะใหม่ๆค่ะเพื่อมาให้กับลูกค้าค่ะ
อยากให้ฝากอีก
ยังไงก็ขอฝากด้วยละกันนะคะกับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ บีซีเครท ค่ะกับครีมน้ำผึ้งป่านะคะถ้ายังไงก็สามารถติดตามเราเราได้นะคะทาง Facebook ค่ะ Facebook นะคะ บีซีเครท Thailand ค่ะ